ไครับเฮ้ยพี่เด็กพี่พี่มันนะเวลาอ่าแล้วฮะเกมเริ่มแล้วครับโอ้โหหลอกสวยแล้วสัดด้วยขวาโลฟีหูปีแม่พระนศประตูยังไวครับ นสานาบแข้งถูงเท้ายาวต้องมีครับไปเหลืองนะบอกเลยครับเป็นลูกท่้มครับไม่เอาเป็นดครับขึงสวยแล้วให้ลูกนี้ไปติดครับ เปลียนมาทางซ้ายครับต่อครับโยนมาอ้าวคุณสาวว่าตัวขาบอลไม่เจอครับแม่แต่ยังไวครับโอ้โหเกือบไปแล้วจังหวะอะไนี่ยนะต่อครับเปลี่ยนมาทางขวาครับใช้ตัวบังครับปางให้มาไม่ดีครับ โอ้โหนักขวยครับไม่พลาไม่พลาแต่ผู้ตัดสินงก็ให้เปาครับบอลหล่นอย่างนักหวีเนี่ยเล่นเร็วไม่ได้ครับข้ามแดนไปลแล้วครับมาลุ้นกนนับคณะอัมบันโดครับปีก ห oui, นระวังกันด้วยครับหนึ่งครับแม่ย pues ังเก็บได้คราบแลังทำเป็นต้แล้วถรัตัดได้ครับรอเพื่อนก่อนครับเอากลางมาที่หนึ่งไอ้ทิ้งมาเลยครับ อ้าวไปดีแล้วตัดลูกดีโอ้โหติดฟอสครับอ้าวมุดไปแล้วครับปาต์ปาตให้มาสวยครับโยกเข้าขวาแล้ว ครับลูกนี้ยังตกการเป็นดน้ามันโด้โอนออกมาทางด้านสายไปลูกนี้ไปได้ด้วยนะครโอ้โหริมเส้นไปดีครับแม่จังหวะลากเลยถูกไบเตยนี่แมตช์แรกเลยนะครับของพวกเขาครับความเคยชินสนามผมเชื่อว่าทั้งสองทีมไม่มีใครได้เปลี่ยนเสียเปรียนครับได้ครับอามันโด้ยังเคยแข่งขันมาก็แมตช์นึงครับแมตช์ที่แล้วแพ้นะครับไม่ได้ชนะครับ เปนเดียวนั้นถืกเปเตยนัดแบ่งแรกครับสภาพสนามเนี่ยค่อนข้างจะกว้างและใหญ่นะครับพูดง่ายว่ามีพื้นที่ทุกทิศทุกเวลาเนี่ยได้สบายเลยครับแล้วคอยดูนะแม่เร็วนี้นักเรียกว่านักเตะระดับไทยลีกครับอาจจะมาเยือนสนามนี้นะครับกับรายการเราเนี่ยแหละครับใช่ครับทีมชาติเลยนะใช่ครับปีโป้นะครับใช่ครับตุ๊หน้าครับใช่ครับมีการตอบรับมาเรียบร้อยแล้วครับ ดีมัดเส็จเข้ามาสู่เจ้าภาพนะครับใช่เหรอเอ้คผมไม่ได้โกงนะแต่ขอไว้แล้วถ้ามาบันที่เลยไม่เจ้าเล็กพักหอีกตัวนึงนี่เนี่ยว่าเด็ดเหมือนกันนะครับเต้าไอ้นะครับสิริโชติกันสูนนะครับเกิดใครไม่รู้จักการับสูนหน้าเมืองทองเฮ้ยสูนหน้าบุรีรัมย์นะครับทั้งฝ่าทั้งด้านตามสุขพมุติครับไม่แน่ครับไมาด้วยครับ ชมรีบูเวฟครับออกเลยครับใช่ครับวันนั้นก็มีครับต่างทีภาพครับบางแวกเมื่อวันตลาดล่าสุดนี้มานุกุลกิจนะครับโอ้โหต่างด้านบูโบนครับทั้งเตะไทยลีกอีกหนึ่งคนนะครับก็มาเล่นอยู่ในรายการเรานะครับเล่นเลยครับอยู่ที่บางแวกนะครับเล่นให้กับทีมห้กับทวโค้งครับนุกุลกิจนะครับโอ้โหจิ้มลูกนี้ครับผ่านครับ เป็นนักเตะของอุบลครับใช่ยูเอ็มอุบลยูเอ่าใช่นะครับเล่นอยู่ใรลำนะครับใช่เล่นอยู่ใรลำแล้วไม่ค่อยได้ลงครับสุดท้ายก็ย้ายมาอยู่อุบลครับทีมเดียวกับซีโร่นะครับฟิโบ่นี่แหะครับเยอะนะครับจอร์จันโจ้ครับเคยมาแล้วนะครับรายการเรา จอฟันโต้ก็มาแล้วนะครับดีเด่นเลยครับดีเด่นเลยนะครับหน้าของสุโขทัยครับจอฟันโต้ก็เล่นอยู่ในรายการเรามาแล้วนะครับหลากหลายครับดีหนึ่งดีสองมาได้อยู่ในรายการเราทั้งนั้นเลยครับตรงไทยลีกครับอาระวังกันด้วยนะจังหวะนี้ครับขาตุ้มขาตุ้มขาตุ้มเป็นลูกต้องของอันดานาเมนโดู ดูมาพักผ่อนลงไม่ดีครับโดีมากเอาอุ้อจังหวะนี้ไปครับเพิ่มนะครับแรงไปนิดนึงจังหวะจิ้มให้เพื่อนนตรงหน้าปล่อยออกข้างครับไปเตยสีเสื้อสวยงามเลยครับแมตามถนัดเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเล่นฟุตซอลกันมาครับดูครับดูจากการสวมใส่รองเท้าครับแต่สนามเองเนี้ยฝนไม่ตกไม่เป็นไรครับใส่ได้ครับถ้าฝนตกกอกเลยครับ ไม่เหลือลูกตู้ส<ค><ณ>อ่าในหัวขนี้เราตอบครับตกตัวพุทธสาวประตูตับนะใช่ครับตแล้วนีบ<ค><ณ>จังหวังยิงเทียบค,<ณ>คนพุทธเนี่ยเราก็มีแข็งขันนะครับแต่เป็นโสโมสรในการสามสิบภาพนะครับสามสิ <30 S 3> <ร>บใช่ครับเรียกว่า30บป่วงนะครับพอคนอายุที่30ขึ้นเลยนะครับแล้วถ้าเป็น18บแปดป่วงสิบปวกเออว่ะน่าสนใจเว้ย

ขึ้นหลังมาเลยครับใช่ครับออกแล้วโดดมาลูกนี้ครับลึกเกินไปครับเป็นลูกตั้งเตะจับประตูครับของทางด้านอาร์เมนโดูครับส่วนใครยังไม่รู้ผลนะครับแมนเชสเตีรแพ้นะครับในทางด้านเชลซีนะครับสามประตูต่อหนึ่งเลยครับใช่ครับเอฟูก็ ไอ้ลิวย you know hey. ่างเว้ยย่างอ่ะย oh bueno, uh ังไม่เสร็จใจเย็นเลยถ้าใครเป็นแฟนลิวก็สบายแล้นี้โค้ชได้เป็นพี่ครับยาวๆอีกงานก่อนจะแพ้แหมโหยผีเก็บพากไม่ออกเลยพูดอย่างงี้ไม่ได้ผีครับส่วนแบมแมนยูก็ไปเรื่อยครับโดนล้อไปเรื่อยๆอาจจะทักกัน ไม่ครับฟอร์มกำลังดีแล้วครับค่อยๆมาครับไม่รีบครับไปซื้อรางเท้านะครับต้องไปซื้อมางเท้าอ้าต้าครับตักขึ้นมาไม่ดีครัไปตกเพื่อนเลยครับสี่ตวดขึ้นมาก็ไม่มีใครครับทางด้านอาร์เม็นดครับเน็ตครับน่าจะเป็นเน็ตครับโยนข้าบาลูกนี้ถึงไหมครับแม่บอลแลนด์ครับ

ย <ไป S 1> ิงลูกนี้ครับเฝาไปหน่อยครับเสามือนเสาต,ตัวเล่นเร็วเลยครับจับลงสวนมาให้เอาละครับหนุดเข้าขวาล็อมาตรงกลางโอ้โหโดนลมโตฝาดครับลูกนี้ฝาวครับคุณติ๋นมาแล้วครับมีไหมโอ้โหเรียกเลยครับน่าจะาโดนนะแมลูกนี้คุณิตสีว่าลูกนี้ทำอะารครับไปเด<อ>ูเลยครับ สักกอร์ยังไม่มีครับแต่เหลืองแรกของเกมมาแล้วครับกกอขอสัอญญานกุยนะครับวิชิตข้ามแดงมาแล้วครับ โอ้โหนี่ว่าประตูได้ลุ้นเลยครับยังไม่สามารถบอลนี่ไม่สามารถจะวิ่งไต่ขึ้กมาได้นะครับจำแพ้ครับต้องดูด้วยครับจะเกียร์เปลี่ยนจุดแล้วจิ้งล้วลูกนี้ปิดครับแหมยังยังไรครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับลึกถึงรุ่งาประตูเลยครับเจ็ดนาทีสุดท้ายครับไม่ลวง ทดเวลาครับยังต้องเหมือนกนอยู่ศูนย์ครับโดยโนไปแล้วครับถูกสาวประตูออกมาดีครับโยนมาติ้งข้อแล้วเบาด้วยครับแฟนครับ เอากลางมายังดักไม่ได้ครับทางอันดับเมนตดูครับยังปะปนกันอย pues ูอ freely, ่ครับเอ้ยอัดอีกทีครับประ้งเลือกเลยครับไม่ถึงหกนะฮะแม่เส no ียวคุณเดี๋ยวยาวมาครับก็พูดถึงเกมยังต่อกันไม่ค่อยติดครับทั้งสองทีรับ เป็นตัวผู้เล่นครับทางดนหนูใบเตยครับโยนมาลูกนี้ก็ไม่มีใครครับบอลอยู่ที่แมนครับเป็นตั้นๆัหนบอันนี้17ลงมาใหม่นี่มีชื่อนะ เก็บยวไปทางขวาครับขอสั้นๆครับอ้าวตัดได้ครับทางนได้อัลเมนโดูครับบลอลด์ตึงคืนมาแมนครับหลบสวยฮะยกมาก็ไม่ข้ามครับ สวยเลยครับโอ้โหลูกนี้ภาษาพัตโตเรียงเซฟไปได้ครับฟุตติเห็นได้เปรียบครับเล่นต่อเลยครับอ่าจังหวะนี้ไปชนด้านหลังครับชนทางด้านเจ้าหนี่ครับเต็เลยครับโปรไซด์เลยครับภาษาญานุวิธนะฮะฟุตติเตือนก่อนนะครับ โอ้โหอี้ลูกนี้ข้าไปไกลเลยครับ <S ess> ไทยมาสวยครับแล้วหนึ่งสองม,มา <S <S <ess> <S แม่ <S <S <ess> <S ยังไงครับ <S <S <ess> <S ไม่ทันแล้วครับโอ้โหพุ่งสึดตัวจริงครับ đâu biết mà, vẫn đậpไว đấy nhá. một bước mà, đẹp lắm. sút tung lưới, phủ bay. รรบอใช่ครับตักกันลุกตักกันรับครับแล้วก็ได้กันไปเลยฮะไม่ใช่ไม่ใช่ครับแดงลุกแดงรับเลยนะครับครับสายเลยคนี่หว่วันอ่อครับเวลาในสนามครับ2นาทีสุดท้ายครับถุสีครับคู่นี้ครับ คู่แล้ววันนี้ฮะใช่ครับแม่ประกบมาแต่ละคู่คู่แรกนี่เฉกันทั้นั้นลูกเดียวเลยด้วยนะครับนั่นเป็นสภาพเฉกข้ามาโดนแต่ได้ครับเฉกมาแล้วก็ขวานเลือกกิ้งกันลูกนี้ขาดอีกแล้วขาดทางด้านถูกไว้เลยเยอะนะครับบอกเลยครับแม่แต่ยังจบไม่ได้ครับ าไปเล่นยากครับแล้วนอาเบนโจครับแทงทะลุช่องไม่ได้ครับแล้วสวนกับขาอ่อนแต่อยางได้อยู่ครับแล้วโอ้โห้เพื่อไปครับดูเพื่อนก่อนครับดูเพื่อนก่อนครับอ่าขอบคุณมากครับแล้วเติมเข้าไหวเลยฮะไหวครับเป็นตัวครับ Hãy cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không có được không được rồi ็นได้เป็นลูกเตะมุมครับเรลยกเข้าหมาลูกนี้โอ้ยคัวกันระยังด้วยคับได้ครับตัวน้าสามต่อสองครับต้องเป็นตรงกลางมองจิ้มถึงไม่ถึงแปะโอ้เบาครับโอ้ยเหมือนมันตุดเยียดแล้วด้วยครับพอากับลูกนี้ไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับ โห่น่าเสียดได้ยุบจากหน้าเขตโทษเลยโอ้โหสวนจับอย่างน่ากลัวเลยครับอ๋อครับตากันใหม่เลยครับเวลาในสนามตอนนี้ครับหมดแล้วครับหนึ่งนาทีครับถ้งเวลาบาดเจ็บครับเกมค่อนข้างไหลลื่นครับ ่จบ้ายเกมแล้วครับโอ้โหโดนตัดมาอ้าวบริษัว่าะตูครับลับไม่อยู่มือเลืบเป็นลูกเตะมูกเลืบของทางด้านอาเมนโด้ครับครับผมมาช่วชดว่าบาดเจ็บนะครับเอาให้ตรงจุดก่อนครับ มาให้ให้ตกถุดครับเปิดมาลูกนี้ไอ้โอ้โหเกือบไปแล้วแม่ไปชนเสาัีนี้เกือบเลยนะครับอยาได้ฟ้าแงวครับทำแนมมาแล้วครับฟังสัญญานกหีดครับฟังสัญญานกหวีดรับเร็วไม่ได้นะครับนะครับ กติกานี <in human used> <restrial> ้เราใช้ทั้งเกมรุกเกมรับนะครับใช้ลูกกันครับเอาได้แบบแฝๆไปเลยครับหลอกอีกเลยครับพาเนับเูล่ยนปีเต่าตบครึ่งแรกไปเลยครับใช่ครับยังเสมออยู่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะทั้งคู่ครับ